คุณทุกทีมงานครับที่มาแข่งขันนะครับ มาดูครับนี่
เจ้าตา
ช่างโอ๊ต
ให้จำเวลาได้
ช่างโอ๊ตคลองหอยโข่งนะครับท่านผู้ชม เจ้าตัวขับกับเจ้าต้านะ ช่างโอ๊ตคลองหอยโข่งนะครับตัวขับเจ้าต้านะฮะ หลักที่สิบหกนะครับ ลูกหกสิบเจ็ดนะครับ แฮนบนหรีด สี่ลูกหกสิบเจ็ดครับขวัญใจใต้
มาจากเขาเลยดีกว่าเขาไม่อยากจบไปเขาเลย
โอ้โห
เขา
มาดูเวลาแล้ว
ตอนนี้เสียเต้สี่ลูกนะสี่ลูก
หกหกหนึ่งครับหกแปดแปดหนึ่งโทษทีครับหกแปดแปดหนึ่ง
ช่างห้าสิบห้าเหมือนกันอันนี้คิดตั้งเป็นห้าสิบห้า ไม่ผมผมหมายถึงว่าน้องเขา
ยังครับยังครับ